สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้กำลังเริ่มเช้าเริ่มสวยแล้วเนาะแดดกำลังแหย่ตาเลยมื้อนี้สวรรค์สิ พาไปเลาะทุ่งนาเนาะ ก็คือเฮาสิพามาเบิ่งตะกร้าเด้อทุกคนมาอัปเดตตะกร้าแต่ว่าบ่แม่นของสวรรค์เองเนาะก็คือของป้าแหล่หรือว่าของครูแฝดเนาะเพราะว่าเลาน่ะตกกล้าก่อนบ้านก่อนเมืองเดี๋ยวสวรรค์สิให้เบิ่งว่ากล้าเลาน่ะยาวส่ำใด พอดีดำแล้วเนาะใกล้สิพอดำนาแล้ว ตอนนี้เรากำลังไถหุดอยู่ ออกจากตะกร้านี่ เฮาก็อยากสิพาลงไปทุ่งเนาะ เพราะว่าซิมอนพรไซพากันลงไปไถหุดนาอยู่ทุ่งเนาะออกแต่นี่สวรรค์ก็สิเมื่อไปตลาด หลังจากนั้นก็มาเปิดร้านนะจ๊ะ อันนี้ตะกร้าปลาแหล่เมื่อก่อนที่ครูแฝดพากันตกเนาะยาวแล้ว มันใกล้สิพอหยิบดำแล้วเด้มันกำลังแบบ กำลังยาวหั้นแหละเนาะสูสีกันอยู่กับของอีแม่ เพราะว่าเราก็ตกก่อนสามตาตกเป็นซ้ำคือกันเนาะ แต่ว่าตานี่บ่อยากออกปานใดแนมเบิ่งห่างๆแนมไปเห็นดินเบิดเนาะ คันห่างแล้วนี่จักกะสิพอนาหรือบ่ แต่มันก็มีตาต่อไป แต่ตาหน้าที่อยู่ ปลาแหล่เรา ดำหน้าที่เนาะ ดำหน้าที่กว่าสวรรค์อีกเดะนี่ ตากาเราน่ะตกหกตา เบิ่งแหน่บ่อนใดมีฝุ่นมันก็สิเขียวเป็นดอนเป็นดอนเนาะ นี่ ตากาหกตา ตากาปาลีน่ะกำลังเขียวเนาะอันนี้สิเอาไปเก็บผักบัวละพาจ้ะเนาะผักบัวละพาของอำมาลานั่นแหละ <laughs> ก็เลยก่อนเฮาสิไปเก็บผักเฮาสิพาเลาะ ตากาตามุงเลาะทงไร่ทงนาเนาะ เพราะว่าออกแต่นี่เฮาก็สิเมื่อเฮ็ดเวียกเฮาคือกัน มื้อนี้สวรรค์เปิดร้านขายคนเดียว พี่นางเพิ่นแชตมาบอกเมื่อเช้านี่ว่าเพิ่นลาเนาะเพิ่นเจ็บท้อง แต่ก็เจ็บเมื่อวานนี้หุ่มๆ มื้อนี้เพิ่นก็เลยลาจ้ะ มื้อนี้ขายสายเดี่ยวนะจ๊ะ ป๊าดโถ เก้าโมงเช้าเด้อ แดดส่ำนี้ คันดำนาแดดนั่นนี่เฮาสิดำได้บ่ อันนี้เป็นตากาปาลีเนาะ ปาลีเราตกสี่ตาจ้ะกำลังเริ่มเขียว เพราะว่ามันหั้งก็ได้หาหกเจ็ดมื้อเนาะ แนมไปเขียวๆนะเป็นตะกร้าเบิดเลยเนาะ ป๊าดของปาลีก็มันสิออกอยู่บ่พี่น้อง มันคือเป็นเดินเป็นเดินอยู่ พอมาอยู่มุมสูงๆแล้วก็สิเห็นว่ามันห่างเนาะ ฝั่งน่ะเป็นของอีแม่ ไปทางพุ่นก็ของลุงเลิน ไถหุดนากะ ของปาลีเพิ่นบ่ทันไถ เพราะว่ากล้าเพิ่นบ่ทันได้ยาวเนาะ ต้องให้มันยาวส่ำหนึ่ง ใกล้สิพอดีดำจั่งไถ เพราะว่าถ้าเราไถไวเกินไป หญ้ามันก็สิขึ้นมาอีกเนาะ บัดเราดำมันก็สิดำยากหั้นนะ อันนี้เราไถไว้บ่โดนปานใดแล้วก็กล้าเรายาวแล้วฝนตกมาเราก็ดำได้เลยเด้พี่น้องเนาะ คันซั้นน่ะไถไว้โดนหญ้ามันก็ขึ้น ยามดำแล้วมันก็ยากอีก อันนี้นาปลาแหล่เนาะ ป๊าดมุมสูงทุ่งนานะพี่น้อง อื้อ มันมัวเกินไปเนาะ เมฆก็หลายอยู่มื้อนี้นะ บดบดแดดแดด คันเฮ็ดเวียกจั่งซี้เมฆหลายก็เหมาะอยู่เนาะ เพราะว่าเวลาไถนาน่ะ มันร้อนมันเมื่อย มันย่างตามรถไถมันก็เมื่อยแล้ว ถ้าหากว่าแดดแท้ๆมันก็บ่ไหวเดะคนน่ะ แต่ว่าถ้าว่าอากาศครึมๆนะมันก็สิเฮ็ดได้เรื่อยๆเนาะ มันก็สิแบบเย็นสบาย แถวนี้เป็นนาปาลีเนาะ ลุงเลินก็ไถไปนำแล้ว ยังบ่หลาย ของสวรรค์แล้วแล้ว ของอันสวอนน่ะยังไถอยู่ใกล้สิแล้วแล้วแหละเนาะ อันนี้อุ้มมากะทัน แถวทางนี้เขาเจ้าก็ไถเบิดแล้ว บางคนก็ยังอยู่ที่ต่อกันนี่ก็ยังเนาะ ทุ่งต่อไปเป็นนาเหื้อ ไว้ให้เขาเจ้าเลี้ยงงัว ความจริงแล้วมื้อนี้สวรรค์ว่าสิไปหาขุดแมงขนูนเนาะ หรือว่าแมงจีนูนหั้นแหละ และบังเอิญเว้าบ่ลงโตกัน มื้อนี้เป็นมื้อเลิกบุญ แม่สวรรค์ก็เมือใส่บาตร และบัดนี้เว้ากันกับหมู่เนาะ สวรรค์ซื่น ว่าสิพากันไปหาขุดแมงขนูน ก็เลยว่าล้างเครื่องล้างของเมี้ยนเถียงท่า จนมันสวยแล้ว บ่ได้ตอบแชตกัน เพิ่นเลยบ่ออกมา คิดว่าสวรรค์บ่ไป พรไซกำลังไถหดนาอยู่เนาะ นาแถวนี้มีแต่ไร่ ยาวเติบ แต่เป็นนาไร่บ่ใหญ่เนาะ บดไร่แนวนี้ก็ไคอยู่ คันสิพาไปเลาะป่าหาเห็ดก็เห็ดบ่ออกพี่น้อง ออกแต่ทางบ้านเจ๊ตุยตุยเนาะ แต่ว่าโคกเฮาบ่มี เพราะว่ามื้อวานนี้แม่ซ้อนก็ไปเลาะก็บ่ได้ คันหาเลาะขุดแมงขนูนน่ะได้อยู่ ว่าสิพาไปเลาะอยู่ เพราะว่าปีนี้บ่ทันได้ไปขุดแมงขนูนเลยเนาะ ไปแต่มื้อก่อนที่เฮาอั่นไปหาเห็ดแล้วก็ขุด ช่วงนี้มันกำลังไข่เลย กินแซ่บ โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งพรไทยพรไซไถนาหด ไถหดนาเนาะนี่ ใหญ่เป็นผู้บ่าวเบิดแล้วสำบายแล้ว พ่อบ่ต้องเมื่อยเนาะ เพราะว่าสองคนพู้นเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา เพื่อสองคนเมื่อยกะพ่อก็ได้เซาแรงแล้วเนาะ แต่ลุงเลาก็ป้านคันแทนา สมพ่อเอื้อยโทรหาเจ้าบ่ได้ แต่กี้ว่าสิชวนไปหาขุดแมงขนุน แต่โทรหาบ่ติดก็เลยย่างลงมาส่องอยู่ทุ่งนา บัดใดแท้น้องไถนา ยังบ่ทันได้ครึ่งค่ะ หั้งกะไถสองมื้อสามมื้อเนาะ แต่ว่านี่มันเป็นนาเราเอง เราแบบว่าบ่ได้ฟ้าวหั้นเดะทุกคนแบบว่า ไถเมื่อยแล้วก็เซาเนาะ บ่ได้เฮ็ดแบบเบิดมื้อเบิดวัน แต่ถ้าเราจ้างเขาไถนะเขาก็มาแต่เช้าเช้า แล้วเขาก็ขึ้นมืดมืด อันนี้เราก็มาส่ำกินข้าวเช้าแล้วแล้วก็มาไถเนาะ แล้วก็เมื่อยก็เซา เพราะว่าเราเฮ็ดเองเราเดะ พู้น สงสัยเปลี่ยนกัน คนละไร่บ่ โอ้ มันมีน้ำ ลูกหลานบ้านนี้เป็นเวียกซุคนเด้อจ้า <laughs> บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายพี่น้อง เฮ็ดเวียกเก่งเบิดตระกูลนี้ บ่ได้ตั้งญ้อง หาอยู่หากินก็หมานเนาะ แต่เขาเจ้าดู๋เดะ ซุมเจ้าเปลี่ยนกันบ่ ซุมเจ้าเปลี่ยนกันคนละไร่บ่ โอ้ ไร่ไผไร่มันเนาะ เดะแดดบดแล้วไคอยู่ดอก มื้อนี้เมฆหลายอยู่ ถ้ามันบ่ทันมีน้ำมันก็ไถง่ายอยู่เนาะ เราไถหดนี่ แต่ถ้าน้ำหลายมันก็ไถยาก น้ำเต็มก็ต้องเป่งมันออก มันบ่เห็นคลองมัน สวรรค์เคยลองไถแล้ว ปีนี้ไถนาเก่งเบิดแล้วเนาะ ปีแล้วนี่ยังว่าเขาเจ้าหั้นก็เรียน ปีนี้พ่อเขากล้าปะแบบให้เต็มโตแล้ว ปีแล้วนี่เกือบเข้ากกบุงในเทิงอะ จื่อบ่สวรรค์เคยมาไถซอยน้อง เซียนแล้ว ไถก็บ่ได้เจิดหน้าเจิดหลังเนาะ ปีที่แล้วเนี่ยมันสิมักกินเทิงกินกลาง อันนี้พรชัย เดี๋ยวท่าเบิ่งอ้ายมอนนำ เลาสิแล้วแล้วเนาะ <laughs> อีกคนหนึ่งน่ะนั่งท่าอยู่โฮมได้นั่งท่าเปลี่ยนเลากลับอีก มาอีกรอบนี้ก็แล้วแล้วเนาะ ได้ลูกผู้ชายก็ดีอย่างนี้แหละเนาะ ดีบ่อนว่าคันเขารู้จักความเขาก็สิช่วยเวียกช่วยงานเนาะ ก็คือช่วยแรงพ่อได้น่ะ ดีคนละแนวหั้นเนาะ ได้ลูกผู้ชายก็ช่วยเวียกหนักหนักพ่อได้ ผู้หญิงก็ช่วยได้อยู่ แต่มันก็สิช่วยบ่ได้หลายหั้นนะทุกคนเนาะ ป้าแหล่เลาบ่ได้ลงมาเดะ เลาอยู่เถียง มีแต่ลูกกับผัวลงมา สำบายแล้วจ้า รอบนี้ก็แล้ว ท่าเบิ่งอ้ายมอนไถ <laughs> ป้ารวยก็ลงมาหาสอนลูกฮวกผู้ทางหลังเห็นบ่ตักสวิงนะ เรียบร้อย เขาเจ้าก็รู้จักปรับคาดปรับไถเนาะ ปรับเบิดแล้ว อืม <laughs> ฮอดคิวพักแล้วจ้ะเนาะ คิวต่อไปก็บ่าวซิมอน อืม ซุมเจ้าไถจักมื้อละหำ ซุมเจ้าไถจักมื้อแล้ว ซุมเจ้าไถได้จักมื้อแล้ว มื้อที่สามแหละ <laughs> มีแต่หุ่นดีๆได้แนวพอเบิดสูงเบิด แต่สลักนั่นได้แนวแม่เนาะ เราบ่ได้สูงส่ำไอ้มอนพรชัย อืม ไถประมาณห้าหกมื้อแล้วเนาะ เพราะว่านาปลาแหล่มันก็สองแถวลงมานี่ แล้วก็ลงไปฮอดโนนกกกระเดาก็เบิดเนาะนี่ เบิ่งแหน่เมฆ ลงมาฮอดกกขามก็สวยแล้ว ลูกชาวไร่ชาวนาก็จั่งซี้แหละเนาะ พ่อแม่พาเฮ็ดเวียกแต่น้อยใหญ่มาเขาเจ้าก็สิเป็นเวียก เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเนาะ ตั้งแต่หว่านกล้า ไถนา คาดนา เฮ็ดได้เบิดแล้ว เรื่องหาอยู่หากิน สำบายบัดนี้ใหญ่มาก็เนาะ เพราะว่าเป็นเวียกแต่น้อยมันก็สิมีความอดทนหั้นน่ะเนาะ ลุงรักเลาแถมคันนาอยู่นี่เนาะ ลูกเป็นผู้ไถนา พ่อก็ป้านคันไถนาสำบายแล้ว บ่ต้องเมื่อยไถ เก่งเบิดแล้วเนาะ อย่าเพิ่มแล้วเด้อ เจ้าอย่าเพิ่มแล้วเด้อ เอื้อยสิมาไถซอย <laughs> มื้ออื่นเช้าซอยจั่งสิลงมานำเนาะ จั่งสิลงมาไถซอย ไร่หนึ่งก็ซอยเด้น้ำใจ <laughs> เพราะว่าปีนี้บ่ได้ไถนาเจ้าของเลย จ้างแล้วก่อน ปีที่แล้วนี่เรามาไถซอยอยู่วังเทิงเนาะ ปีนี้เราก็สิมาอีก บรรยากาศหน้าบ้านสวน เบิ่งแล้วมันสบายหูสบายตาเนาะพี่น้อง ตะกร้าเขียวเขียว ตอนนี้ก็กำลังหอมเลยเนาะ แล้วก็ลมพัดเย็น แนมไปทุ่งไร่ทุ่งนาก็สบายตา อากาศก็สดชื่น เดี๋ยวสวรรค์สิมาเก็บผักบัวละพาเนาะ เมือเปิดร้าน มันต้องลิง่ามันให้มันขึ้นใหม่นำ มันกำลังเฒ่า นี่เก็บส่ำนี้เนาะ บ่ได้เอาเมือหลาย ก็คือใช้มื้อหนึ่งเบิด แล้วก็มื้อต่อไปก็คันอยากได้ก็มาเก็บใหม่ เก็บแบบว่าสดใหม่ทุกวันเนาะ มาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ ไปแล้วจ้า สบายดี